นวดน้ำมันอะไรช่วยทำให้ผมขึ้น คนเราส่วนใหญ่นะครับมีปัญหาผมร่วงผมบางในกลุ่มประเภทที่เรียกว่า androgenetic alopecia ซึ่งกลุ่มนี้นะครับมันคือกลุ่มผมร่วงผมบางจากพันธุกรรม นั่นก็คือตัวเซลล์รากผมของเรานะครับหรือว่า hair follicle มันไวต่อฮอร์โมนแอนโดรเจนในร่างกาย เมื่อมันเจอกับแอนโดรเจนมากเกินไปเนี่ยมันจะทำให้ตัวเซลล์พวกนี้มันฝ่อลงเล็กลงนะครับมันจะทำให้เส้นผมเนี่ยเล็กบางแล้วก็ความหนาแน่นของเส้นผมน้อยลงยาที่ใช้ในปัจจุบันนะครับก็จะมียาไมน็อกซิดิลกับยาฟิเนสเทอไรด์นะครับที่ได้รับการจดแจ้ง อย.นะครับที่ผ่าน เอฟ ดี เอ นะฮะแต่ไมน็อกซิดิลก็มีผลข้างเคียงนะครับก็คือมันเป็นยาขยายหลอดเลือดเพื่อเพิ่มเลือดเนี่ยไปเลี้ยงที่เซลล์รากผมนะครับก็จะทำให้เกิดความดันต่ำได้แล้วก็เป็นยาที่จะต้องกินไปตลอดนะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่หยุดกินก็จะทำให้ผมกลับมาร่วงเหมือนเดิมส่วนยาฟิเนสเทอไรด์ก็มีผลทำให้หย่อนสมรรถภาพทางเพศในผู้ชายนะครับซึ่งจากการที่เจ้ายาสองตัวนี้มีผลข้างเคียงนะครับก็เลยได้มีงานวิจัยว่าแล้วถ้าใช้ตัวน้ำมันหอมระเหยหรือว่า essential oil เนี่ยมาเนี่ยจะช่วยได้ไหมนะครับในงานวิจัยเนี่ยก็มีการศึกษาตัว rosemary oil นะครับหรือว่าน้ำมันหอมระเหย rosemary ว่าสามารถช่วยได้ไหมในกลุ่มการทดลองนะครับเขาได้นำอาสาสมัครมานะครับแล้วก็แบ่งกลุ่มหนึ่งใช้ rosemary oil อีกกลุ่มหนึ่งใช้ตัวยาไมน็อกซิดิลที่มีความเข้มข้น สองเปอร์เซ็นต์ ผลหลังผ่านไป หก เดือนเนี่ยออกมาพบว่ากลุ่มที่ใช้ rosemary oil เนี่ยผมขึ้นได้ผลเทียบเท่ากับกลุ่มที่ใช้ยาไมน็อกซิดิลเลยครับแต่กลุ่มที่ใช้ไมน็อกซิดิลเนี่ยไม่มีผลข้างเคียงไม่เกิดความระคายเคืองแล้วก็ไม่ทำให้หนังศีรษะแห้งที่สำคัญเนี่ยก็คือความรู้สึกของอาสาสมัครเนี่ยเขารู้สึกว่าเขาสบายใจเขา comfort ที่จะใช้ตัว rosemary oil มากกว่าไมน็อกซิดิลครับที่จะแนะนำเลยก็คือเพื่อนๆนะครับสามารถใช้ตัว rosemary oil ได้แต่ว่าจะต้องไม่ใช่น้ำมันหอมระเหยที่สกัดมาเข้มข้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่าถ้าเราเอาน้ำมันหอมระเหยมาทาลงบนหนังศีรษะหรือบนผิวหนังมันจะทำให้เกิดการระคายเคืองได้นะครับแนะนำใช้ผสมกับตัวน้ำมันพาหะนะครับหรือว่า carrier oil นะครับอย่างเช่นพวก castor oil พวก น้ำมัน olive oil พวกน้ำมันมะพร้าวพวก jojoba oil นะครับอย่างเงี้ยก็จะลดความเข้มข้นลงก็จะใช้ได้นะครับหรือเพื่อนๆจะเลือกที่มันเป็นผลิตภัณฑ์ rosemary oil สำหรับทาหนังศีรษะเลยก็ได้นะครับพวกนี้เขาจะมีการควบคุมกำหนดความเข้มข้นที่เหมาะสมมาให้แล้วนะครับยังไงก็ลองนำวิธีที่ผมแนะนำเนี่ยไปลองใช้กันดูได้นะครับแล้วเดี๋ยวในคลิปหน้านะครับผมก็จะมีสาระความรู้ดีๆเกี่ยวกับเรื่องเส้นผมมาแชร์ให้ฟังอีกนะครับผมวูดดี้วุฒิเมธสวัสดีครับ